สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูกบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวของเราวันนี้ครูกบจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหว ประกอบเกี่ยวกับคำทักทายของสมาชิกอาเซียนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วตามครูกบมาเลยค่ะ
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกัมพูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชาสุสเด ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้าคือเวียดนามอินโดนีเซียสาลามันเตียงจงจำไว้ให้ดี
ค่ะ สนุกไหมคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวของเราวันนี้ เด็กๆได้รู้จักคำทักทายเกี่ยวกับสมาชิกอาเซียนของแต่ละประเทศกันมากมายเลยนะคะ เด็กๆอยู่บ้านช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ อากาศเย็นๆ อยู่บ้านทำร่างกายให้อบอุ่นโดยการใส่เสื้อผ้าให้หนาๆเข้าไว้นะคะ ร่างกายจะได้อบอุ่น และอีกอย่างหนึ่งอยู่บ้าน เด็กๆทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะไปหยิบจับอะไรนะคะ เด็กๆควรล้างมือของเราเนี่ยให้สะอาดเลยด้วยสบู่นะคะ ถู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 อย่างเงี้ย หลายๆครั้งเลยให้สะอาด เชื้อโรคจะได้ไม่มาเกาะตามซอกเล็บตามนิ้วมือของเรานะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย